คุณมีความรู้สึกว่าปิ๊งไอเดียขึ้นมาครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คะ ก็เชื่อว่า หลายคนคงตอบว่าอาจจะเป็นตอนที่กำลังอาบน้ำหรือว่าตอนที่กำลังเดินเล่นในสวนหรือว่าตอนที่กำลังเคลิ้มๆกำลังจะหลับ ก็มีคนบอกว่าไอเดียที่ดีมักจะมาในตอนที่เราไม่ได้ตั้งใจ ฉะนั้นเราต้องไม่บังคับสมองของเราค่ะแล้วเราจะได้ไอเดียที่ดีกว่า แต่มันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า เมื่อเรานึกถึงการสร้างไอเดียหรือว่าการพยายามทำงานสักชิ้นหนึ่งเราน่าจะนึกถึงภาพของคนที่คร่ำเคร่งพลิกตำราหาข้อมูลไปมา เพื่อหาต้นแบบสำหรับไอเดียนั่นเอง แล้วหลายครั้งที่เราพยายามทำแบบนั้นบ้างไอเดียกลับไม่ออกมาเลยหรือว่าเราอาจจะได้ไอเดียที่มัน ดูกากๆดูฝืนๆยังไงไม่รู้ ถ้าหากว่าเรามองจาก ตัวอย่างประมาณนี้นะคะเราอาจจะคิดได้ว่า ก็ถูกแล้วที่เราไม่ควรบังคับให้สมองคิดไอเดียคิดสร้างไอเดียขึ้นมาแต่ปล่อยให้ไอเดียเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติของมัน แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ว่าเราไม่ควรบังคับตัวเองให้คิดไอเดียออกมาแต่เรากำลังบังคับตัวเองแบบผิดวิธีอยู่ ในตอนที่เราพยายามคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่ง พยายามแก้ปัญหาหรือว่าสร้างไอเดีย เรามุ่งตัดสินใจที่เรื่องที่เราต้องการอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการหาทางแก้ปัญหาเกี่ยวกับธุรกิจที่กำลังเผชิญอยู่ หรือว่าการออกแบบไอเดียสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหรือว่าพัฒนาฟีเจอร์ ของแอปเพื่อ ให้มันได้ประสบการณ์หรือว่าให้สามารถใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง เราพยายามที่จะสร้างไอเดียจากการจดจ่อที่ปัญหาที่เราต้องแก้หรือว่าคำตอบที่เราต้องการควบคู่กัน เราอาศัยการค้นคว้าข้อมูลแล้วก็เปรียบเทียบผลลัพธ์ต่างๆนานา ซึ่งวิธีนี้ก็สามารถเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพได้แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการคิดอาจจะไม่จำเป็นต้องอาศัยการจดจ่อแบบนี้เสมอไปคริส เลลลี่ เธอเขียนหนังสือเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า Hyper Focus ซึ่งก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับวิธีการที่สมองของเราน่ะจะจดจ่อกับงานหรือว่าสิ่งต่างๆซึ่งจากนิยามในหนังสือเล่มนี้นะคะเขาบอกว่าการจดจ่อที่เรามักจะใช้ในเวลาที่เราตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่มักจะเป็น Hyper Focus หรือว่าการจดจ่อกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเต็มที่ซึ่งก็มีประโยชน์อย่างมากเลยในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุด Hyper Focus ก็คือการที่เราจดจ่อกับงานหรือว่าสิ่งที่เรากำลัง ทำอยู่ตรงหน้าอย่างเต็มที่จนสิ่งนั้นกินพื้นที่ความใส่ใจทั้งหมดในขณะนั้น แต่นอกจาก Hyper Focus แล้วสมองของเรายังมีการคิดอีกรูปแบบหนึ่งที่มีประสิทธิภาพไม่น้อยไปกว่ากัน ก็คือ Scatter Focus ก็เธอคนนี้นะคะให้นิยามคำคำนี้ว่า Scatter Focus เนี่ย มันคือการปล่อยให้สมองไม่จดจ่ออยู่กับสิ่งเดียว การปล่อยให้สมองไม่จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนานๆ ในระหว่างที่สมองของเราทำงานในแบบ Scatter Focus เนี่ย เราจะลดการจดจ่อที่เรื่องใดเรื่องหนึ่งไป และก็ปล่อยให้ความคิดของเรานั้นกระจายตัวไปหาเรื่องต่างๆ จับมันมาเชื่อมโยงกัน ที่จริงแล้วเนี่ยการคิดแบบ Scatter Focus มันก็คือสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นเมื่อเราไม่พยายามจดจ่อกับสิ่งใดมากจนเกินไป หรือก็คือเวลาที่เราไม่ได้เจาะจงคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นหลัก เรามักจะอยู่ในสภาวะนี้ขณะที่กำลังทำกิจกรรมที่ไม่ได้อาศัยการคิดอะไร อย่างเช่น ระหว่างการอาบน้ำ การออกไปเดินเล่น หรือว่าตอนที่เรากำลังจะนอน ความคิดของเราน่ะไม่ได้ถูกผูกติดอยู่กับสิ่งที่เรากำลังจะทำ และก็ท่องไปยังเรื่องต่างๆที่อยู่ในสมองนั่นเอง ถ้าหากว่าใครที่เคยนั่งสมาธินะคะ ก็น่าจะเคยได้สัมผัสเหมือนกัน ว่ามันเป็นเรื่องยากมากที่เราจะบังคับให้สมองของเรานั้นหยุดคิด แต่เพราะว่า นั่นคือธรรมชาติของสมองไงคะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำกิจกรรมที่อาศัยการจดจ่ออะไร สมองของเราก็จะคิดก็จะท่องไปสู่ความคิดต่างๆเยอะแยะมากมาย หรือว่า มันก็คือการ เหม่อลอยนั่นเอง นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมไอเดียมักจะผุดขึ้นมาระหว่างที่เราไม่พยายามคิด เพราะว่าแม้เราจะไม่พยายาม ความคิดมันก็ทำงานด้วยตัวของมันเอง และมันก็จะกระจายตัวไปยังองค์ความรู้ข้อมูลต่างๆที่มันมีอยู่แล้วในสมอง เพื่อให้มันเชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆที่เรารู้เข้าด้วยกัน และนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถบังคับให้สมองสร้างไอเดียด้วย Scatter Focus ได้ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะหยุดการพยายามคิดแบบ Hyper Focus มาคิดแบบ Scatter Focus แทน ปล่อยให้ความคิดเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ แล้วก็สร้างไอเดียขึ้นมา ซึ่งการคิดแบบ Scatter Focus นะคะ ก็สามารถทำได้หลายแบบด้วยกัน ตั้งแต่การอยู่เฉยๆ หรือว่าทำกิจกรรมที่ไม่ได้อาศัยการคิดมากนัก อย่างเช่นการทำงานบ้าน การออกกำลังกาย การถักไหมพรม หรือว่าการตั้งปัญหาประเด็นต่างๆ ประเด็นบางอย่างเอาไว้ แล้วก็ปล่อยให้ความคิดเนี่ยคิดไปเรื่อย บางครั้ง การแก้ปัญหาอาจจะไม่ได้อาศัยความตั้งใจในการจดจ่อเพียงอย่างเดียว บางครั้งคุณก็สามารถหาคำตอบของเรื่องบางอย่างได้ ผ่านการนั่งเฉยๆนี่แหละ อาจจะออกไปเดินเล่นบ้าง ทำงานอดิเรกบ้างที่ไม่ต้องใช้สมองมาก หรือว่าอาจจะเปลี่ยนบรรยากาศพาตัวเองไปยังสถานที่ใหม่ๆก็ได้ และนี่แหละค่ะคือเหตุผลว่าทำไมคนชอบเหม่อลอย บางครั้งก็คิดไอเดียดีๆได้เยอะแยะมากมาย